แค่เขย่ามือถือนะครับผมก็ได้รับเงินนะครับห้าร้อยบาทนะครับเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับผมถอนเงินเพียงแค่หนึ่งวันนะครับเงินเข้าที่บัญชี Wallet เลยนะครับใครสนใจที่จะทำเงินฟรี True Money Wallet ห้าร้อยบาทแบบนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรี True Money Wallet นะครับในส่วนของการทำเงินฟรีบนมือถือนะครับเพียงแค่เราเขย่ามือถือหรือว่าเดินออกกำลังกายเนี่ยก็สามารถทำเงินฟรี True Money Wallet ได้แล้วนะครับผมจำนวนห้าร้อยบาทสูงสุดต่อการถอนเงินหนึ่งวันเลยนะครับผมได้รับเงินมาล่าสุดที่ห้าร้อยบาทนะครับผมตรงนี้ทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนใครสนใจฝากกดไลค์กันด้วยนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet กันก่อนนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับเข้ามาดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store นะครับพอเราเข้ามาแล้วนะครับผมให้เราค้นหาแอปนี้เลยนะครับผมมีชื่อว่า Step Go นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet ได้แบบโดยตรงห้าร้อยบาทสูงสุดต่อการถอนเงินหนึ่งวันใครที่ยังไม่เคยเล่นแอปนี้เนี่ยสามารถไปค้นหาชื่อดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยถ้าเราค้นหาไม่เจอเนี่ยสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดแอปติดตั้งลงในเครื่องได้เลยดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครฟรีนะครับเล่นได้แค่ Android นะครับเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการกดเปิดแอปขึ้นมาได้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยให้เราทำการกดอนุญาตนะครับจากนั้นนะครับผมก็ให้เรานะครับกดเริ่มนะครับสร้างรายได้นะครับโดยการเดินสร้างรายได้นะครับแลกก้าวเป็นเงินสดและสร้างรายได้ด้วยการทำภารกิจเนาะแล้วก็กดคำว่ามาเริ่มทำเงินกันเถอะนะครับกดเข้าไปนะจากนั้นเนี่ยให้เรามากดที่เมนูของฉันด้านล่างขวามือนะครับมีทั้งหมดนะครับสามเมนูนะครับผมนี่ฮะด้านล่างเลยกดไปที่เมนูของฉันนะครับจากนั้นเนี่ยด้านบนนะครับถ้ามันยังเป็นรูปอ่าสีขาวดำอยู่นะครับก็ให้เรากดเข้ามานะครับให้เราเลือกช่องทางการเข้าสู่ระบบเนาะจะเป็นในส่วนของ Facebook หรือว่า Google ก็ได้นะครับ Google เนี่ยจะเป็นในส่วนของอีเมลนะครับโอเคนะครับเมื่อเราทำการล็อกอินหรือว่าสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เรามากดตรงนี้นะครับผมคำว่ากรอกรหัสเชิญนะครับการกรอกรหัสเชิญตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการป้อน ไอ ดี คำเชิญของเพื่อนนะครับเพื่อที่จะรับ ห้าพัน เหรียญทองตรงนี้นะครับผมตรงนี้เนี่ยคุณจะรับหรือว่าไม่รับก็ได้นะครับใส่ ไอ ดี คำเชิญของเพื่อนๆได้เลยนะครับถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยนะแต่ถ้ายังไม่มีของใครนะครับดูรหัสโค้ดทางด้านซ้ายมือได้ผมจะขึ้นรหัสโค้ดหรือว่า ไอ ดี ไว้ให้นะครับผมสอง สี่ ห้า สอง แปด สี่ฝากไว้ด้วยนะครับจะกรอกหรือว่าไม่กรอกของผมก็ได้ตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยตรงนี้ผมไม่ได้บังคับเนาะอยู่ที่ความสะดวกและก็ความสมัครใจได้เลยต่อมานะครับในส่วนของเมนูเนี่ยมันมีทั้งหมดสามเมนูใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตในเรื่องของการถอนให้ดูก่อนนะครับกดมาที่คำว่าถอนเงินตรงคะแนนของเรานะเพราะว่าผมได้ลงคลิปการถอนเงินไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับจำนวนห้าร้อยบาทของ True Money Wallet นะครับในการถอนเงินนะครับผมถอนไปวันที่สิบหกนะครับเดือนห้านะครับสองพั พันยี่สิบสาม เวลา สิบหกนาฬิกาเจ็ดนาทีถอนเงินไปหนึ่งวันนะครับเงินเข้าที่บัญชี Wallet เลยนะครับในวันที่ สิบเจ็ด นะครับที่ผมเปิดให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับนี่ครับห้าร้อยบาทนะครับถอนไปยัง True Money Wallet นะครับเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับสถานะก็จะขึ้นแจ้งแบบนี้นะครับไม่ต้องดูรูปด้านขวามือนะครับเพราะว่ามันเป็นรูปเก่าเนาะให้เราดูในคลิปนี้เลยนะครับเป็นการอัปเดตการถอนเงินล่าสุดนะครับในส่วนของ Step Go เนี่ยยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับนี่คือยอดที่ผมถอนนะครับในเดือนห้านะครับผมถอนมาสองรอบเนาะวันที่แปดเดือนห้านะครับสองร้อยแล้วก็วันที่สิบหกเดือนห้านะครับผ่านมาแปดวันแล้วก็ถอนอีกห้าร้อยบาทนะครับนี่ครับห้าร้อย ห้าร้อยนะครับผมสองร้อยเนาะ Step Go เนี่ยยังทำเงินฟรีปกติได้เหมือนเดิมนะครับในส่วนของ True Money Wallet การใช้งานทำอย่างไรเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับให้เรานะครับมากดที่เมนูหน้าหลักนะครับในส่วนของหน้าหลักตรงนี้เนี่ยจะเป็นการทำคะแนนนะครับจากการเดินออกกำลังกายนะครับหรือว่าการเขย่ามือถือที่ผมได้บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับในการหาคะแนนเหรียญทองแล้วก็จำนวนเพชรรวมไปถึงนะครับการทำภารกิจต่างๆนะครับเมนูแรกนะครับก็คือหน้าแรกนะครับผมตรงนี้จะมีในส่วนของรางวัลจากการเช็คอินเมื่อเราเข้าใช้งานทุกวันเนี่ยอย่าลืมเข้ามากดเช็คอินนะครับการเช็คอินนะครับเราจะได้รับคะแนนถึง สองหมื่น เหรียญทองเลยนะครับวันละสามร้อยเหรียญทุกวันนะครับเราสามารถกดเช็คอินรับคะแนนเหรียญทองตรงนี้ได้เลยนะครับทั้งหมดสามสิบวันเนาะก็จะมีในส่วนของกล่องของขวัญด้วยนะครับก็จะได้รับเพิ่มเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของเพชรเพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะครับเหรียญทองที่ขึ้นตรงนี้นะครับผมเราสามารถกดเก็บคะแนนฟรีได้เลยนะครับผมนี่ครับกดได้ทุกๆห้าสิบห้าวินาทีนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับเราสามารถกดรับรางวัลสองเท่าได้นะเป็นรางวัลคูณสองนั่นเองแล้วก็กดรับคูณสองไปได้เลยต่อมานะครับผมในส่วนของอ่าการเดินนะครับก็คือตรงนี้เลยนะครับเลขศูนย์นะครับศูนย์ เก้านะครับเดินมากรับมากนะครับผมหรือว่าเขย่าหน้าจอมือถือนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับผมนั่งอยู่กับที่นะครับไม่ได้เดินไปไหนนะเดี๋ยวผมจะเขย่าให้ดูนะครับสังเกตที่หน้าจอเนาะมันก็จะขึ้นเลขศูนย์อยู่นะตอนนี้นะครับตอนนี้ขึ้นมาที่สิบเอ็ดแล้วนะเขย่าเบาๆนะครับไม่ต้องเขย่าแรงจนเหนื่อยหรือว่าปวดแขนนะครับนี่ครับของผมมันก็ขึ้นแบบนี้เลยนะฮะจากศูนย์นะครับผมขึ้นมาที่ยี่สิบกว่าแล้วนะเห็นไหมผมไม่ได้เดินไปไหนนะครับผมนั่งอยู่กับที่พูดให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับเห็นไหมมันก็ขึ้นแบบนี้เลยนะครับอ้าวโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะในส่วนของขั้นตอนการเขย่าหน้าจอมือถือหรือว่าจะเป็นการเดินออกกำลังกายก็ได้นะครับผมทำอย่างไรก็ได้ให้หน้าจอเนี่ยมันเคลื่อนที่นะครับผมเราต้องเปิดอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็เปิดแอปนี้ไว้ด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่เปิดแอปนะครับถ้าเราไม่เปิดแอปเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นให้นะพอมันขึ้นเป็นจำนวนเก้าขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับให้เราทำการกดแลกเหรียญทองนะครับให้เราแลกจำนวนเก้าตรงนี้เนี่ยมาเปลี่ยนเป็นเหรียญทองด้านบนตรงนี้นะครับเพื่อที่จะใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี wallet นั่นเองนะครับผมนี่คือขั้นตอนวิธีการทำนะครับต่อมานะครับผมตรงนี้จะมีในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับสร้างรายได้นะครับผมหรือว่าการแนะนำเพิ่มเติมนะครับซึ่งการแนะนำเพิ่มเติมตรงนี้เนี่ยก็อยู่ที่ความสามารถของเพื่อนๆเองนะครับว่าจะทำหรือว่าไม่ทำนะครับการแนะนำเพื่อนนะครับตรงนี้เนี่ยจะได้รับ หนึ่งแสนแปดหมื่น เหรียญทองนะครับก่อนหน้านี้ได้แค่ แปดหมื่น เหรียญทองต่อหนึ่งคนนะครับตอนนี้น่าจะเป็นการอัปเดตเวอร์ชันใหม่เข้ามานะครับเราสามารถไปแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับการแนะนำเพื่อนเนี่ยก็ ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลเลยนะครับว่าจะทำหรือว่าไม่ทำในส่วนของการเชิญเพื่อน การเชิญเพื่อนนะครับเชิญได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok นะครับเราก็สามารถไปโพสต์ไปแชร์ได้ การทำนะครับอยู่ที่ความสามารถว่าคุณจะทำอย่างไรในการโพสต์นำเสนออย่างไรให้คนเขารู้จักขั้นตอนวิธีการทำเงิน อันนี้ก็ลองไปทำดูได้วิธีรับคำรางวัลนะครับตรงนี้จะเป็นเงินรางวัลนะครับที่เราจะได้รับจากการเชิญเพื่อนมีอะไรบ้างนะครับผมตรงนี้เลยเขาก็เขียนคำอธิบายไว้ให้นะครับเพื่อนติดตั้งและลงทะเบียนนะครับได้รับ หมื่น คะแนนเพื่อรับชมคลิปวิดีโอในวันที่ลงทะเบียนเนี่ยเราก็จะรับอีก ห้าพัน ทดลองเล่น สิบ นาทีในวันลงทะเบียนนะครับได้รับอีก ห้าพัน วันที่เพื่อนลงทะเบียนนะครับแล้วก็ทำการเดินครบ สองพันเก้าร้อย นะครับจะได้รับอีก ห้าสิบ เพชรนะแล้วก็เดินติดต่อกันนะครับสามวันแบบต่อเนื่องนะครับผมคือ สองพันเก้าร้อย นะครับวันละ สองพัน เนี่ยเราจะได้รับเหรียญทองเพิ่มอีก สองหมื่น เหรียญทองเนาะแล้วก็เช็คอินครบ ห้า วันติดต่อกันนะครับรับอีก สี่หมื่น นะครับแล้วก็ทำการเชิญเพื่อนนะครับจะได้รับเพิ่มตรงนี้เลยนะครับสำหรับการเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถไปเชิญไปแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับอยู่ที่ความสามารถของคุณเองว่าคุณเนี่ยจะเชิญหรือว่าไม่เชิญเพื่อนแค่นั้นเลยนะครับแล้วก็จะมีการเล่นบัตรขูดนำโชคนะครับแล้วก็วงล้อนำโชคซูเปอร์สล็อตตรงนี้เราสามารถเข้าไปเล่นเก็บคะแนนสะสมเพิ่มเติมได้เลยดาวน์โหลดแอปและทดลองใช้งานนะครับดูโฆษณาทำเงินกดโฆษณารับเหรียญทองนะครับรับรางวัลจากการเดินห้าครั้งเนาะก็คือการใช้คะแนนเหรียญทองนะครับหรือว่าจำนวนคะแนนที่เราเดินไปเนี่ยแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญทองนะครับครบห้าครั้งเราก็เสร็จภารกิจตรงนี้เลยนะครับกาชาปองนำโชคนะครับสมบัติลึกลับนะครับจับรางวัลสิบครั้งบัตรขูดยี่สิบครั้งเล่นสล็อตครบสิบครั้งเนาะสมบัติลึกลับเก้าครั้งนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำตามขั้นตอนและก็ภารกิจตรงนี้ได้เลยนะครับต่อมานะครับในส่วนของเมนูที่สองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการอัปเดตนะครับการเดินของเรานะครับเราสามารถตั้งเป้าหมายได้อันนี้เป็นการอัปเดตใหม่เนาะเป้าหมายในการเดินของเราวันนี้นะครับหกสิบสี่ก้าวนะครับเดินไปกี่กิโลเฉลี่ยเท่าไหร่มันก็ดูได้นะและก็ในเดือนในเดือนพฤษภาคมเนี่ยเราเดินวันที่เท่าไหร่นะครับมันก็จะขึ้นให้เราดูนะครับการจัดอันดับนะครับของเราแล้วก็ของโดยรวมทั้งหมดนะครับมันก็จะขึ้นให้เราดูตรงนี้เลยนะครับการถอนเงินนะครับก็กดเข้ามาที่ของฉันแล้วก็กดเข้าไปที่คะแนนของเรานะครับการถอนเงินมีสองวิธีนะครับหนึ่งเป็น True Money Wallet สองเป็น PayPal การถอนเงิน True Money Wallet เนี่ยถอนเงินขั้นต่ำเริ่มต้นที่สิบบาทนะครับถอนจะต้องใช้คะแนนเหรียญทองอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น เหรียญทองบวกสามร้อยเพชรถึงจะทำการแลกเงินสิบบาทได้แลกเงินได้สูงสุดที่ห้าร้อยบาทนะครับผมหกล้านเหรียญทองแล้วก็หกร้อยเพชรนะครับถามว่าต้องเชิญเพื่อนไหมถึงจะทำการถอนได้ตรงนี้ไม่ต้องเชิญก็ถอนเงินได้นะครับขอแค่เรานะครับมีคะแนนเหรียญทองครบตามจำนวนแล้วก็เพชรครบตามจำนวนเราสามารถแลกเงิน True Money Wallet ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับกรอกแค่เบอร์ Wallet ก็สามารถรับเงินเข้า Wallet ได้เลยนะครับหนึ่งวันเงินเข้าแน่นอนการถอนเงินนะครับไม่เกินเจ็ดวันนะเงินเข้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับแอป Step Go แอปนี้เนี่ยก็ยังทำเงินฟรีได้ปกติเหมือนเดิมนะครับใครที่ยังเล่นอยู่ก็ยังเล่นได้นะส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นและอยากจะทดลองเล่นดูเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดมาลองเล่นกันดูได้นะครับเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ